พระเอกดังโดนถามว่าทำไมไม่มีแฟน คำตอบโดนมาก หลังเลิกลากับแฟนสาวคนปัจจุบันไป พระเอกพีช พชรก็ครองตัวเป็นโสดอย่างไม่เปิดใจให้กับสาวๆคนไหนมาจับจอง เมื่อถูกถามถึงเรื่องนี้ว่าทำไมยังไม่มีแฟนใหม่ หนุ่มพีชก็ตอบกลับด้วยคำตอบสุดจึ้ง โดนใจคนไร้คู่สุดๆว่าเคยคิดว่าต้องมีแฟนถึงจะเจ๋ง เห็นคนอื่นมีก็อิจฉา แต่ทุกวันนี้รู้แล้วว่ารักไม่ใช่ทุกอย่าง ไม่คาดหวัง ไม่กำหนดสเปคตายตัว เพราะเมื่อมันใช่ มันจะมีความสุขในแบบของมันเอง